ต่างอาทิตย์หน้ามาบอกกันเนาะจะเปิด Google เกรงใจนะคะจริงๆค้นได้เลยนะเนี่ยใครมีอุปกรณ์ search ได้เลย เหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างคือ เจ๊เบียบเจ๊เบียบเนี่ยมีแนวคิดตามข้อหนึ่งคือสัมพัทธนิยมเพราะเจ๊เบียบเชื่อว่ามนุษย์เราในโลกทุกวันนี้ผู้หญิงผู้ชายมีสิทธิเท่าเทียมกัน นะนี่เจ๊เบียบนะดังนั้นกฎเกณฑ์บางอย่างเนี่ยต้องเปลี่ยนไปตามยุคสิ แต่ พระธาตุ เป็น belief ใช่ไหมคะพระธาตุมีกฎเกณฑ์ของการที่ผู้หญิงห้ามขึ้นพระธาตุ ดังนั้นกฎของเจ๊เบียบคือสัมพัทธนิยมกับกฎของพระธาตุคือสัมบูรณ์นิยม จึงชนกัน แต่ตอบตรงๆเลยค่ะอะไรต้องเบี่ยงออกคะ สัมพัทธนิยมเพราะอะไรสัมบูรณ์นิยมเป็น belief อย่าลืมความเชื่อ belief เป็นสิ่งที่คนทุกวันนี้บนโลกนี้ต้องเรียนรู้เยอะๆนะคะเวลานักศึกษาไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะหรือว่าไปสังคมอื่นไปเที่ยวประเทศอื่นๆสิ่งที่นักศึกษาต้องไปศึกษาอ่านหนังสือของเขาและไปอ่านข้อห้ามของเขาคือไปดูว่าอะไรคือสิ่งสมบูรณ์ของเขา สมบูรณ์คือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ของเขาคือกฎ ที่ตายตัว นานแค่ไหนกี่ปีชาติก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้อ่ะถามถ้าเป็นตัวจริยธรรมเซตของจริยธรรมอะไรบ้างคะที่เป็นสัมพัทธ์และเซตของจริยธรรมอะไรบ้างที่เป็นสมบูรณ์นิยมเนี่ยมันจะเริ่มเข้าสู่หัวข้อของจริยธรรมและจริยธรรมบางตัวเปลี่ยนไม่ได้นะคะความหมายเป็นอย่างนั้นไม่สามารถบอกว่า คำคำนี้จะเปลี่ยนไปสู่อีกคำหนึ่ง มันมีความหมายในตัวของมันเองเช่นคำว่าซื่อสัตย์เป็นสัมบูรณ์นิยม จดเอาไว้เลย ใครก็ตามบอกว่า โกงนิดเดียว นั่นก็คือไม่ ซื่อสัตย์อย่าไปบอกนะว่าคุณซื่อสัตย์ คุณเห็นเขาโกงแล้วคุณยอมให้เขาโกงคุณอย่าไปบอกนะว่าคุณเป็นคน ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์เป็นสมบูรณ์นิยมนะคะ เพียงแค่คิดคุณก็ ผิดแล้วเป็นเซตของสมบูรณ์นิยม กฎบางอย่างของคนบางคนในชีวิตเป็นซื่อสัตย์เออเป็นเป็นสัมบูรณ์นิยมเช่น เด็กบางคนเราคุยอย่างวันนี้อาจารย์นั่งฟังเคสของแต่ละคนจะจะเห็น subset เลยว่าเซตนี้เป็นสมบูรณ์เซตนี้เป็นสัมพัทธ์ของเขาสมบูรณ์ของพวกเราส่วนใหญ่ที่อาจารย์เห็นนะคะคือทำเพื่อพ่อแม่คือกตัญญู ของของบางคนแน่นมาก เป็นสมบูรณ์นิยมอาจารย์แอบชื่นชมนะมาสอนที่กระบี่หลายรอบละสิ่งที่อาจารย์สัมผัสได้จากลูกหลานชาวกระบี่ก็คือเด็กๆที่เนี่ย เชื่อฟังพ่อแม่นะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับพ่อแม่แล้วมีความรู้สึกว่าการเลี้ยงดูของพ่อแม่ของชาวกระบี่เนี่ยให้ความสำคัญกับการใกล้ชิดกับลูกและการ